งาน Kazz Award เป็นไงบ้างคะวันนี้
โอ้ยตื่นเต้นแล้วก็ยินดียินดี
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจมากเลยครับที่ทาง
ใช่ครับ
Kazz Award แล้วก็จัดงานได้ที่เอ่อ ขอโทษครับที่ทาง Kazz Award ได้จัดงานให้กับพวกเราในวันนี้นะครับผมทุกคนเลย
อ่ารับ ใช่ครับ จริงๆก็ทุกฝ่ายเลย
ใช่ทุกฝ่ายเลยทุกฝ่ายเลย
เราปีแรกที่มาหรือเปล่าคะ
ปีแรกครับผม
ใช่ปีแรก
ปีแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศแบบเดินพรมแบบโอ้โหเสียงกรี๊ดต้อนรับเรา
อ๋อ
เป่า
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีจริงๆเลยนะครับผม่
ใช
ที่เสียงดังมาก
เสียงดัง
วันนี้วันนี้คือทางนู้นรับรางวัลไปแล้ว
เขินเลย ครับผม
ครับ
เรามาเชียร์ใครอีกไหม เรามาเชียร์ใคร
เชียร์ผมเชียร์ผม
ผมเหรอหมายถึงผมเหรอไม่เชียร์เขาแหละ เขาได้รางวัลน่ะ
ฮะ
เมื่อไหร่ผมจะได้วะเนี่ยคุณจะได้มาเชียร์บ้าง
อ่า
เรามาเชียร์เขาหรือเรามาเชียร์ใคร
มาเชียร์เขา
อืม
เขาได้รางวัลแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ยินดีกับเขาด้วย แย่ไม่ได้ไม่ได้ได้คนเดียวไม่ได้ได้คนเดียว
อ่ะนอก
ได้ทุกคน
นอกจากนี้เรามีลุ้นรางวัลอะไรอีกหรือเปล่า หมายถึงว่าลุ้นเชียร์ใครอีกไหม
อ๋อ
ก็จริงๆก็ทุกๆคนเลย
<laughs> จะตอบมาไม่รู้ได้ไหมครับผมจริงๆก็ก็ก็เชียร์ทุกคนที่ที่
ทุกทุกๆคนเลย
ผมตกใจ ก็เชียร์ทุกคนที่ได้นี่พี่ไม้เลยพี่ไม้หนุ่มปังแห่งปีสุดยอดพี่ไม้หล่อ
พี่ไมค์ครับผม พี่ไมค์เลยครับพี่ไมค์เลยครับ
อ่ะ เราไปเพิ่งไป fan meet กันมาใช่ไหมคะ
ครับผม
เพิ่งไป fan meet มาใช่ไหมเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ครับผม
อบอุ่นมาก
อบอุ่นใช่แฟนคลับที่ไทเปต้อนรับเราอย่างดีเลย
ใช่
ประหนึ่งบุคคลในครอบครัวท่านหนึ่งเลยจริง่
ใช
มีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างไหมแฟนๆที่ไทเป
ก็มีเพลงใหม่ที่แบบไม่ได้ไม่ได้โชว์ที่ไทย
ๆใช่ก็ไปโชว์ที่นู่นมีร้องเพลงแล้วก็มี
มีเกมมีกิจกรรม
มีเกมมีเกมมีกิจกรรมอะไรด้วยครับ
แล้วแฟนๆเขาทำอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างไหมที่แบบเฮ้ยเออ
อ๋อก็มารอรับเราที่ที่สนามบินตั้งแต่วันที่มาเลยครับแล้วก็ส่งกลับด้วย
ใช่ แล้วก็แล้วก็มีตู้ตู้ตู้ถ่ายรูป
อ๋อ ตู้ถ่ายรูปใช่ตู้ถ่ายรูป
ตู้ถ่ายรูป ตู้ถ่ายรูปเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มันเป็นแผ่นนะพี่
อ่าอ่า
ตู้ตู้ถ่ายรูป
เออตู้ถ่ายรูป
ก็คือเราแบบเซอร์ไพรส์เลยไปไม่ไม่ไม่เคยไม่มีมาก่อน
ไม่คือเขาเขาเขียนขอบเป็นรูปพวกเราไง
อ๋อไม่
อ่
ครับเหมือน
ใช
า
แบบ
่
ขอบเป็นรูปพวกเรา
อ่าแล้วเราเข้าไปถ่ายมาไหม
ถ่าย
ได้ได้ได้
แฟนๆเห็นหรือยังโพสหรือยัง
ยัง
อ้าวทำไมรออะไรรอเลิก
ยัง ยังไม่ได้โพสต์ ยังไม่ได้โพสต์เหรอ เออยังยัง
ยังยังยัง
ยังยังยัง
โพสไหม
โพสต์โพสต์โพสต์อยู่แล้วโพสต์
โพสโพสโพสครับโพส
โพสเลยไหมอ่ะมือถือมาโพสอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนไงเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
หลายมีมีหลายรูปเหรอเลือกอยู่เหรอหรือยังไง
ไม่มีรูปเดียวแหละ
รูปเดียวรูปเดียวรูปเดียวแหละครับ เย้
อ่าแล้วเราลุ้นทุกคนแล้วได้รางวัลหมด
ใช่ใช่ครับ
นอกจากนี้เรามีอะไร เพราะว่า fan meet เราที่ผ่านมาก็คือโอ้โห เต็มไทม์ไลน์เหมือนกันเนอะทั้งปีทั้งอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
ครับผมถามว่าจะมีอีกไหมเหรอหรือว่าไงนะไม่ได้ยิน
อ่า fan meet fan meet ของเราที่เพิ่งผ่านไปเนอะเอ่อ
จะมี
ครับผม
ได้ไปต่อที่ไทยอ่ะเออ ก็วันนั้นก็คือแฟนๆรูปเลิฟอะไรพวกนี้เต็มไทม์ไลน์เลยเป็นยังไงบ้างคะคือ feedback
โอ้โหดีมากพี่แปดดีมาก
เขาก็อยากให้กลับไปอีก เขาอยากให้
เขาอยากให้ไปต่ออีก
อยากให้ไปอีกใช่
ใช่ใช่เขาอยากให้ทำอีกอยากให้มี fan meet อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากให้มีแฟนมีตอีกที่ไทยก็เหมือนกัน
ใช่
อืม ยังตอนนี้ยังก่อน
อ๋อ ข้างบนเลยครับไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์จากพวกเราก่อน
ใช่
เออเซอร์ไพรส์อะไรเอ่ย
ใช่ ครับผมโปรเจกต์พิเศษ
โปรเจกต์พิเศษ
ใช่
ประกาศมาหรือยังคะ
ประกาศแล้ว
ประกาศในงาน fan meet ไปแล้วครับผม
มีอะไรบ้าง
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อ๋อยัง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 ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมยังอยู่ในกระบวนการอยู่ขั้นตอนอยู่ครับ
แสดงว่าคือได้เจอแน่นอน
ได้เจอ
ครับผม
แฟนแน่นอนใครที่รออยู่
ใช่ครับ
ให้รอก่อน
ได้
รอก่อนแป๊บนึง
เพราะว่าอ่าในซีรีส์เห็นแต่แบบขมๆไงเขาเลยอยากเห็นหวานเยอะๆบ้างมันหวานน้อยไป
อ่าใช่แต่จะออกมาในรูปแบบไหนนะรูปแบบซีรีส์หรือ
เออใช่
วันนี้เราก็จะหวานเลยหวานร้อย
เปล่านะ
ใช่
อ่ะ
อ่าร้อยเลย
วันลอย
วันนี้หวานร้อยโชว์หน่อยได้ไหม
ยังไง
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
วายวายเป็นไง เออหวานหวานไม่ถึงร้อยก็ได้หวานแปดสิบ
ทำยังไงอ่ะ
เออทำยังไงดีอะเวลาเราหวาน
จริงๆพวกเราผมหวานไปกันที่ไทเปไปแล้วอ่ะ
โอ้
จะต้องเห็นที่นี่ก่อน
แล้วแฟนชาวไทยล่ะเออ
เดี๋ยว
ในไทยก็เห็นแล้ว
<laughs>
เขาอาจจะอยากเห็นแบบสดๆที่ไทยบ้างนี่
คือทำอะไรอ่ะอ่ะอ่ะขอตัวอย่าง
นี่
ไม่ใช่ตัวอย่าง บอกบอกหน่อยเกริ่นได้ไหมต้องทำไงแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยตอนนี้คุณรู้หวานยังไง
ยังไงอ่ะซีรีส์เราขมนะ
เออ
ไม่มันไม่ได้มีความแตกต่างไงเราไปต่อแบบหวาน
อ๋ออ่ะให้เกริ่นเกริ่นก่อนเดี๋ยวที่เหลือไปรอดูในซีรีส์ภาคต่อเลยกันไม่ซีรีส์หรือเปล่า
ซีรีส์หรือเปล่า ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เออ ไม่ได้เออ เออพลาด
ว่า
ฟังไม่ทันแล้วเจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนครับ
แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
นอกจากนี้คือ
นอกจากความพิเศษที่ประกาศไปแล้วเนี่ยเรามีอะไรอีกไหมเราสองคน
อ๋อของผมก็มีปลายปีมีละครเอ่ออุบัติรักเกาะสวรรค์ครับแล้วตอนนี้กำลังถ่ายยี่หวาดาตังอยู่ครับ
ครับผมของผมก็กลางปีนี้จะมีน่านฟ้าชลาลัยครับผมแล้วก็มีเอ่อยายปลาไหลกับนายไฮโซแล้วก็ สิบตุลาคมนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสองครับฝากด้วยนะครับผมนี่
งานแน่นๆทั้งนั้นเลยนะทั้งคู่เลย
ครับผม
งานแน่นๆไปถึงรักษาสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
โอ้
ช่วงนี้ก็
ไอคอกไอแคกอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
ไม่อากาศมันเปลี่ยนไงอากาศมันเปลี่ยนเร็วเกินก็เลยแบบ
ใช่
นิดนึง
เจ็บคอกันนิดนึง
แต่ว่ายังไหวอยู่
ไหวสบายมากครับ
ไหวครับ
อ่ะขายคู่เราหน่อยหมายถึงว่าขายงานอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครสนใจติดต่อใด
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมสำหรับสำหรับพรีเซนเตอร์นะคู่นะ
<laughs>
รับนะครับพูดตรงๆเลยว่ารับพรีเซนเตอร์คู่นะ
ว่างอยู่นะครับ
ว่างมากเลยนะครับผม
ว่างเลย
พร้อมทำงานเสมอ
ใช่พร้อมทำงานเสมอ
จะจะให้ไปโชว์ตัวที่ไหนก็พร้อมได้หมดเลยได้เลยครับผม
ได้เลยฮะ ทำได้ทุกอย่างร้องเพลงได้
ได้ทุกอย่างเลยครับผม เอาเพลงก็ได้ครับผมเดี๋ยว
ได้โหได้ได้
สำหรับงานไหนที่ฝึกให้ได้หมดนะฮะ
เออ
เออ
โอเค